ทำไมถึงห้ามบีบสิว ความจริงที่ต้องรู้ เคยสงสัยไหมว่าทำไมใครๆถึงบอกว่าห้ามบีบสิว มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามแต่มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตกใจซ่อนอยู่ มาดูกันว่าการบีบสิวส่งผลเสียร้ายแรงกว่าที่คิดได้อย่างไร สิวคือการอักเสบของรูขุมขนที่เกิดจากการอุดตันของน้ำมัน และเซลล์ผิวที่ตายแล้ว เมื่อรวมกับแบคทีเรีย ก็จะกลายเป็นสิวที่เราเห็นกันสิวมีหลายประเภททั้งสิวหัวดำสิวหัวขาวและสิวอักเสบ การบีบสิวด้วยตัวเองเป็นการทำลายผิวหนังโดยตรงทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้น และอาจทำให้แบคทีเรียแพร่กระจายไปยังบริเวณอื่นทำให้สิวลุกลามและรุนแรงกว่าเดิม การบีบสิวอาจทำให้เกิดรอยแผลเป็นถาวร รอยดำรอยแดง และผิวไม่เรียบเนียนนอกจากนี้ยังเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียที่รุนแรง ซึ่งอาจต้องได้รับการรักษาจากแพทย์ แทนที่จะบีบสิวลองใช้ผลิตภัณฑ์รักษาสิวที่มีส่วนผสมของ benzoyl peroxide หรือ salicylic acid เพื่อช่วยลดการอักเสบ และเปิดรูขุมขนหรือปรึกษาแพทย์ผิวหนังเพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมกับสภาพผิวของคุณ อย่าปล่อยให้สิวทำลายความมั่นใจของคุณ ดูแลผิวอย่างถูกวิธี เพื่อผิวสวยใสไร้สิว กดติดตามเพื่อรับเคล็ดลับดูแลผิวเพิ่มเติม และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆที่ชอบบีบสิวได้รู้ถึงอันตราย